วันที่ 27 พฤษภาคม 2563 วันนี้เยาวชน คนดี ศรีศาสนา ก็มาช่วย ทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ วัดหนองหัวฟานปัดกวาดเสนาสนะ มีใครบ้างวันนี้ ที่มามีนายเอฟใช่ไหม มีเด็กชายเอฟแล้วก็นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ครับ
ฮะ
เมย์ครับ
เมฆใช่ไหมอ้าว แล้วนี่แหละครับ
โอ้ครับ
โอ้ครับโอเคครับ
ได้โซดีไทยนั่นนะครับ
ก็ นี่คุณเอฟกวดได้ยังครับ เก็บถุงด้วยครับน่ะถุง เก็บมาไว้ครับ น้องไม้ใช่ไหมครับนี่น้องไม้ใช่ไหม น้องไม้แล้วน้องนุ่นไปไหนล่ะน้องนุ่นน่ะ น้องนุ่นมานี่ น้องนุ่นมาเนี่ยน้องนุ่นมา
น้องตา
เอาเนี่ยเอาที่ตักขยะมาด้วยเก็บรวมๆหน่อยครับ
น้องตาครับน้องตา
เก็บพวก
มาหน่อยครับน้องตา
น้องตาน้องตาน้องตา น้องตาไปช่วยเก็บขยะหน่อยครับ ครับครับ เอาเก็บไปใส่เข่งเลยนะครับ พวกพลาสติกเนี่ยมันย่อยยากเป็นมลพิษด้วย ครับโอเคครับโอเคครับ